ได้ไหมอ่ะ มองนี่เลย กูมองไก่ชน ถ่ายกันเองเลย เดี๋ยวต้องถอยออก มองไหนไม่ได้เลยต้องเบรก เดี๋ยวชน วัด
เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเราก็จะพูดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์นะครับย้อนกลับมาครับในข้อมูล ในเขตพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสระบัวนะครับก็จะมีหมู่ด้วยกัน
อันนี้เขาเรียกอะไรครับดอกจอก
นะครับก็เป็นหมู่ที่หนึ่งนะครับเป็นหมู่บ้านพะเนียดนะครับหมู่ที่สองก็เป็นหมู่บ้านคลองสระบัวครับ
อันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
ที่เดิน ที่เดินช้าง
มีกรอบ
ครับ
เอ่อ
บ้านวัดป่าตองค่ะ ในส่วนของหมู่ที่สามค่ะชื่อเดิมคือบ้านวัดกลางหมู่ที่สี่ชื่อเดิมคือบ้านคลองสระบัวค่ะหมู่
ต้นค่ะ ซึ่งตรงขึ้นไปยังพะเนียดคล้องช้างนะคะ ที่ทุ่งทะเลหญ้า ส่วนลำคลองอยุธยาค่ะ ด้วยที่มีวัตถุประสงค์ในการใช้นะคะ เป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินของพระมหากษัตริย์ ไปยังทุ่งทะเลหญ้าค่ะ เพื่อที่จะคล้องช้างนั่นเองค่ะ ตลอดจนว่าลพบุรีในปัจจุบันนะคะ ซึ่งมีฐานะเป็นเมืองลูกหลวงของกรุงศรีอยุธยาด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะถ้าสังเกตนะคะสองฝั่งของคลองสระบัวค่ะ จะมีทุ่งโบราณค่ะ ที่เรียกว่า ทุ่งแก้วทุ่งขวัญค่ะ
ครับผม
ค่ะ ซึ่งบริเวณทุ่งนะคะ เชื่อม
ครับอาจารย์ครับในช่วงเย็นครับตรงถ้าเราจะถ่ายภาพตรงซุ้มประตูแห่งกาลเวลาตรงนี้นะครับในช่วงเย็นเขาบอกว่าแนะนำให้ถ่ายช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเขาบอกว่ เป็นช่วงที่ พระอาทิตย์ตกดินครับแล้วก็ดวงอาทิตย์จะตกแล้วก็สาดแสงสีทองสีส้มทองเลยนะครับผ่านประตูซุ้มประตู
ใช่ครับใช่ครับ จะสวยงามมาก
เดินธรรมชาติติดธงนะ
ผ่านไปยังตลาดน้ำคลองสระบัวนะครับที่ เป็นอีกหนึ่งตลาดน้ำนะครับที่ ในวันนี้นะครับก็ไป เที่ยวนะครับในช่วงบ่ายถือว่าไปไป ท่องเที่ยว นะครับไป จังหวัด
ขอบคุณครับ
แหล่งท่องเที่ยวครับเพราะมันเป็นโบราณสถานวัดมงคลนะครับซึ่งยังไม่ได้ทำการพัฒนาพื้นที่โดยรอบโบราณสถานนะครับ ใช่แล้วครับ
เนี่ยตั้งอายุห้าสิบสองแล้วนะ
ครับผม ก็มีโบราณสถานวัดแร้งนะครับ
ทำมาตั้งกับรุ่นพ่อพ่อเป็นศิลปิน
โบราณสถานวัดเสวตนะครับโบราณสถานวัด
ศิลปินแห่งชาติไง
ก็มีแหล่งท่องเที่ยว นะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มโบราณสถานวัดแร้งนะครับวัดป่าแตง
ผู้ใหญ่ก็ยืนได้
ไม่เป็นไร
ได้ผู้ใหญ่ยืนได้
ของอบตโพครับ
อันนี้ก็ไปใส่เทียนเนาะเทียนจุกใช่ไหม
จ้าจ้าได้กันยากันยุงก็ได้
อันนั้นทำไม่ใช้เองค่ะ
โอ้ยเตามีเตาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
เดี๋ยวก่อน อันนี้ยังเปียกอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
อันนั้นยังไม่ได้เผาค่ะอันนั้นทาดินขุยปูแล้วอ่ะ
พี่ปิ๊กอยู่ตรงนี้เลยได้สวยหนัก
ดีว่ะน่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้คือไม่ต้องขัดนะมันจะมีลาย อย่างที่ตีจะมีลาย เนี่ย อันนี้เนี่ยมีลาย
ยอดเนี่ยลาย
ที่เห็น
เขาเขาจะบัวตีหม้อเก่ง
มี อันบันทึกการเวลาอยู่ด้วยนะครับ
ไม้จะมีหลาย ให้เป็นทรง ให้เป็นทรงอย่างนี้จ้ะ ให้เป็นทรงอย่างนี้จ้ะ
ตรงนี้นะครับเราจะอยู่ใน
เอ้า มาด้วยเหรอ
สังเกตตีหม้อ
นี่เขาเรียกเขาเรียกเม้มเหรอ
ประตูแห่งกาลเวลา
เล็ม
เล็มเล็มเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ถ้ามันเป็นทรง อันนี้เขาเรียกว่าเล็มนะคะ
มีมี
มีไหมตีหม้อ
มีถ่ายเอกสารนึกว่าทำมาให้แต่ไหน
ท่านที่ยังไม่แต่งชุดไทยรอด้านน นอกก่อนนะครับเดี๋ยวจะเริ่มพิธีเปิดแล้วแล้วจะช่วงนี้ก็จะเป็นชุด
การแถลงข่าวแนะนำเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนและวัฒนธรรมคลองสระบัวค่ะ
หยุดหยุด
ครับผมผมอาจารย์ภวัฒน์อัครพัฒน์กันชัยครับ
โอ้โหยัง เดี๋ยว
จัดขึ้นโดยสถาบันอยุธยาศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ
นี้ค่ะ
ครับผมอย่างที่กล่าวไว้แล้วนะครับ วัดพระงามนะครับ ก็เป็นวัดที่ที่ เป็นที่น่าสนใจนะครับ ของนักท่องเที่ยวอีกเช่นกันนะครับ ที่มางานแห่งนี้นะครับ หรือที่เรียกสั้นๆว่าประตูแห่งกาลเวลาครับ
ค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ครับผม
แนะนำเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนและวัฒนธรรมคลองสระบัวค่ะ
ประตูรุกขมรดกของแผ่นดินวัดพระงามแห่งนี้ครับ
ค่ะซึ่งวันนี้เรา
เราจะได้เป็นการโปรโมทนะครับ โปรโมท
อืม
นักท่องเที่ยวนะครับ ได้รู้ข้อมูลหรือทราบแหล่งที่มาที่ไปของวัดพระงามเพิ่ม
คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยฮะได้ให้ความสำ
โอ้สวย
เรียนถามท่านร้อยตรีจำลองเจริญสุขค่ะรักษาการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสระบัวค่ะอยากจะทราบถึงศักย
อ่าก็สำหรับการเปิดเส้นทางนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวคลองสระบัวนะครับในวันนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือนะฮะจากสี่ สี่หน่วยงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในนามของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏนะฮะพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็กรมศิลปากร แล้วก็ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสระบัว ทั้งสี่หน่วยงานเนี่ยก็ได้ร่วมกันนะในการที่จะเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวซึ่งเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวนะประวัติศาสตร์อีกเส้นทางหนึ่ง แล้วก็เป็น เส้นทางในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิง ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับเพราะว่าใน ใน องค์การบริหารส่วนตำบล นะหรือว่าในตำบลคลองสระบัวเนี่ยนะก็มีแหล่งท่องเที่ยวทั้งในเรื่องของเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็เชิงภูมิปัญญา ท้องถิ่นด้วยนะครับ ก็ อยากจะขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ได้มาท่องเที่ยวนะในพื้นที่ของตำบลคลองสระบัวเรามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับมีวัดวาอารามนะมีสถาปัตยกรรมนะสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับค่อนข้างมากมายและนอกจากนั้นก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นในเรื่องของการจัดทำ เกี่ยวเรื่องของ อิฐนะอิฐแดงกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ ตีเหล็กนะตีนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะ นะครับแล้วก็มีวิถีชีวิตนะฮะในเรื่องของ ที่วิถีชีวิตชุมชนนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมอันหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนนะพ่อแม่พี่น้องนะฮะแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับแล้วก็ทั้งในจังหวัดและก็ นอกเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้มาท่องเที่ยวกันนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณ
อืม
ผมต้องไปทำให้เสร็จ โกยโกยใส่ร่มมา ท่านต้องง้างอ่าครับ ครับผมถือว่าเป็นการเปิดนะครับประตูแห่งกาลเวลา
ค่ะ ค่ะโครงการเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนและวัฒนธรรมคลองสระบัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
นะครับอย่าง ครับผม นะครับ ด้านในนะครับ นะครับ เมื่อทุกท่านนะครับชมนิทรรศการนะครับของแกนนำท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
เราค่ะมาจอดรอทางด้านหน้าเพื่อที่จะพาทุกท่านค่ะไปรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันค่ะณบริเวณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสระบัวค่ะ
ครับผมก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเรียนซุ้มประตูลุกขับมรดกของแผ่นดินวัดพระงามตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับว่าเราในวันนี้นะครับในขออนุญาตนะครับวางไมค์ณตรงนี้นะครับหมดหน้าที่ของเราลงแล้วนะครับขอให้ทุกท่าน
ค่ะ
ถ่ายภาพนะครับกับประตูซุ้มแห่งกาลเวลาแล้วก็ชมนิทรรศการที่อยู่ด้านในนะครับ
ค่ะ
ผมอาจารย์